ลูน่า โล bye bye หน่อย bye bye say hi โล ลูน่าค่ะ จ๊ะเอ๋ โอ้ย โอ้ย ทำอะไร ทำอะไร โล โล ลูน่า หนู หนูทำอะไร หนูทำอะไร หนูเป็นอะไร มันอยู่ใต้เตียงใช่ไหม หนูเอาไม่ได้ใช่ไหม หนู เดี๋ยวเราจะรอนางออกมานะจ๊ะ เอา ไปเล่นกับตุ๊กตาไป ไปเล่นกับพี่ ไข่ตุ๋นไปไปเล่นกับไข่ตุ๋น เออแม่เปิดไฟฮะ โอ้ไปเล่นกับไข่ตุ๋นนะ ลู หนึ่งลูน่า ลู เฮ้ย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  ออกมาแล้วเว้ย โอ้ยมันดึงทำไมโอ้ย หนึ่งสอง ลูน่า ลู หนึ่ง เอา ไปแล้วไปเลยแม่จะเล่นกับพี่ไข่ตุ๋น ไปดิ ไปดิ ไปไหน ไม่เอาไม่เอา ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปเถอะ <laughs> เออป้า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  ไปดีกว่า มานี่ มา ไปไหม bye bye ก่อน bye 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 ส่งจูบส่งจูบด้วย มานี่มานี่มาใกล้ๆไม่เห็น รู้ bye bye ก่อน bye bye ส่งจูบ จุ๊บจุ๊บ <laughs> สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะอีหอย เออ เก่งมาก